สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลเทพนิมิตรนะครับอำเภอตาคีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่แปลงนาของพี่โอนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โอกันว่าพี่โอเขาประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับ ในแปลงนาแล้วหลังใช้ตองแปดมีความสำเร็จประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่โอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอครับพี่มีปัญหาอะไรบ้างครับในแปลงนา
ก็ก่อนหน้าจะเป็นข้าวดีดเยอะครับ
ครับผม แล้วหลังที่พี่หมักตองแปดมีความแตกต่างยังไง
ก็ หลังจากที่หมักตองแปดไปแล้วก็ข้าวดีดก็หายไปเลยครับ
ข้าวดีดหายไปเลย
อืม
เหลือเหลือแบบหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เองครับเนี่ย
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็น
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เหลือไม่เยอะ
คือเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับ
แล้วดูข้าวสวยมากเลยเนาะ
ครับ
อืม
เห็นแล้วปลื้มมากเลย
แล้วพี่หมักทั้งหมดทั้งหมดกี่แปลงครับ ที่พี่ใช้อยู่
ก็ทุกแปลงเลย
โอ้ยทุกคน
ทุกแปลงเลย คือผลลัพธ์ใกล้ๆเคียงกันเลย
ครับผม
อืม แล้ว
พอใจไหมคะพี่
พอใจครับ
ผลงานแบบนี้เนาะ
ครับผม
ข้าวสวยมากเลยพี่
ครับสวยครับ
ปลื้มไหมคะแบบนี้
ปลื้มครับ
ปลื้มมากเลยเนาะ แล้วดูค่ะทุกคนข้าวสวยมาก
แล้วคุมหญ้าได้ดีมากเลยนะครับ
อืม
ครับ
หญ้าหญ้าก็ไม่มีโผล่เลย
ครับผม
สมบูรณ์ทั้งแปลงเลย
ครับผม
สวยมากจริง ๆ ดูแต่ละรวงนะคะ น้ำหนักดีเนาะ
ครับ
พันธุ์ข้าวอะไรคะพี่
ข้าวหอมเก้าแปดครับ
หอมเก้าแปด
ใช่ครับ
ข้าวหอมฟุ้งนะครับ
อ๋อหอมฟุ้ง
ครับ
ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะ
ต้นดีนะครับ ต้นเตี้ย ต้นไม่สูงมาก
อืม
ต้นพอดีพอดี
ต้นพอดีพอดีเลยนะครับ
กำลังพอดีเนาะ
ครับผม
แล้วดูรวงนะคะทุกคน สวยๆเลย
ครับ
ดูแลข้าวได้ดีมาก
เจอฝนตลอดตั้งแต่วันออกรวงเลยอะครับ
อืม
อืม แต่ก็ไม่คิดไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเมล็ดด่างเนาะ
ครับผม
ข้าวดีดข้าวเด้งก็หายไปแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็พี่โอก็ได้ใช้ฮอร์โมนตัวนี้เร่งรากขยายกอ
ครับใช้ตอนข้าวเล็กใช้ตัวนี้
อืม แล้ว
อืม
ไอ้ผลลัพธ์อะพี่พี่เห็นเป็นไง
ก็ดูเขียวต้นต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ดีครับ
เขียวดี อ๋อ
ค่ะ
คือเป็นอะมิโนบำรุงนะครับ
ครับ
ช่วยให้แตกกอ
อืม
แล้วก็เขียวจะเขียวกินปุ๋ยได้ดี
ครับผม
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราประทับใจมาก ๆ เลยนะคะทุกคนสำหรับคู่หูตองแปดของเรานะคะ ประสบความสำเร็จกันได้ผลกันเยอะเนาะ
ครับผม
ผม
ค่ะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ใช้ดีบอกต่อกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยเนาะตอนนี้เรามีผู้ที่ใช้จริงเห็นผลจริงได้ประสบความสำเร็จ ได้ข้าวเพิ่มนะพี่
ครับผม
ที่ลูกค้าที่ใช้ไปก็ได้ข้าวเพิ่มกันมาเยอะเลย
ครับผม
ค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ นาข้าวพี่โออยู่ที่
ตำบลพรหมนิมิตรครับ อำเภอตาคี
จังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ